มื้อนี้มาปลูก รู้จักอยู่บ่คะนี่ ต้นดอกสลิดเด้อค่ะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นเพาะเม็ดหรือว่าอิหยัง เพิ่นคือต้นน้อยๆ ปกติเฮาจะปักชำเนาะค่ะเนาะ ลืมถามตอนซื้อ เพาะเม็ดเดียวได้เหรอ อันนี้บ่ฮู้คือกัน แต่ว่าต้นน้อยนะ ก็เลยแปลกใจ ปลูกตรงนี้แหละค่ะ เฮ็ดแปลงไปไว้เมื่อวานนี่ ปกติอะเป็นแปลงของบักแตง บักแตงกุยไปแล้ว ก็เลยไปหามา เมื่อวานนี่ไปย่าง เมื่อก่อนนะคะ ไปย่างวัดกวนอิมมา ที่เป็นคนมีตลาดอะค่ะ มีงาน ต้นไม้หลายหลาย ผู้ใดเคยไปบ่ ผู้ใดอยากได้ต้นไม้เด้อค่ะ ไปหาได้เลย นี่แบบอย่างหลายเลยค่ะ อยากไปมื้อนึงเลยยังอยากไปอยู่เด้ <laughs> ประมาณว่ายังอยากมีของอยากได้อยู่นะคะ ของหลายแฮง ย่างบ่ทั่วดอกค่ะ หากออก หากออกค่ะ แต่ว่าโอเคอยู่ ปลูกแล้วก็รดน้ำ ได้มาแค่สองต้นนะคะ สองต้นนี่ก็น่าจะพอดีนั่นล่ะ เพราะว่าเผื่อเพิ่นเลื้อยอิหยังเนาะค่ะเนาะ เทื่อนะเฮาคันเฮาอยากเพิ่ม เฮาก็ไปขยายเอาก็ได้ สามารถขยายได้ เพราะว่าเฮาสามารถปักชำได้เด้อค่ะ แต่ว่าแปลกใจตรงที่ว่าเพิ่นบ่ได้ปักชำหรือว่าบ่คือปักชำอยู่เด้อค่ะ คือจั่งกับเพาะเม็ดเลยอะ ปกติอะคิดว่าปักชำได้อย่างเดียว ก็เลยบ่ได้ถามเพิ่นเด้อค่ะ เทื่อนี้มาเบิ่ง อ้าว ต้นมันเพิ่นคือน้อยๆ ว่ะ คือจั่งกับเพาะเมล็ดเลย บ่เคยเห็นจักเทื่อดอก อันหมากสลิดเด้อค่ะ แบบเม็ดเพิ่นน่ะนะ บ่เคยเห็นอีหลีเด้อค่ะ เดี๋ยวเราต้องไปเอาดินมาใส่อีก เดี๋ยวสิไปหามาใส่ ดินค่อนข้างน้อย หาเศษไม้เศษหยังมาคลุม อันนี้เป็นพริกกะเหรี่ยงเด้อค่ะ เดี๋ยวเราสิ นี่ล่ะ ใส่ไปนำหมู่นี่ล่ะ เพื่อดอกสลิดสิใหญ่ เราก็สิได้กินพริกนำ สิได้กินพริกก่อนเด้อค่ะเด้อ ประโยชน์สองต่อ เดี๋ยวเราจั่งสิไปปลูกฝั่งนั้นนำ ต้นหนึ่ง เดี๋ยวเราสิเด็ดยอดเพิ่นก่อน เพื่อว่าเพิ่นสิได้ปลงได้หลาย ได้หลายกิ่ง ปลูกเอียงๆ นำก็ได้ ปลูกนอนๆ ถุงนี่ก็สิมีอยู่สาม ห้า หก ประมาณนั้น ถุงละ 20 บาท สามถุง 50 เพิ่นว่า โอเคอยู่เด้อค่ะ เพราะว่าเฮามา เฮาบ่ได้เพาะเองนะคะเนาะ เพิ่นแบบว่าใหญ่เลยอะ จ้ะ โอเคอยู่ เด็ดยอดก่อน พร้อมปลูกเลยค่ะ ซื้อมา ก็สะดวกอยู่ ลงทุนแหน่จักหน่อยแต่ก็สะดวกอยู่เด้อค่ะ บัดนี้เฮาก็สิรดน้ำเด้อค่ะ แล้วสิไปเอาดินมาเพิ่ม ถุงนี้เฮาก็สามารถเอาไว้ใช้ได้อีก เดี๋ยวไปปลูกพริกกะเหรี่ยงต่อ ไปหาหม่องปลูกพริกกะเหรี่ยงต่อ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด้อ เจอกันคลิปหน้า ไป ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะเด้อ ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้เฮานำ ไร่แสนฮักเขมราฐบ้านเฮา บ๊ายบายค่ะ